สวัสดีเพื่อนๆฟุตบอลไทยทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ เอฟ ดี Channel คลิปนี้ผมจะพามาส่องทีมชาติซาอุดิอาระเบีย คู่แข่งของทัพช้างศึกทีมชาติไทย ในเกมนัดสุดท้ายของศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ว่าพวกเขานั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวในคลิป ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ทีมชาติซาอุดิอาระเบีย ทีมจากเอเชียตะวันตก ณ ปัจจุบันพวกเขานั้นมีอันดับฟีฟ่าแรงกิ้งอยู่ที่อันดับ ห้าสิบหก ของโลก โดยทีมชาติซาอุดิอาระเบีย ณ ขณะนี้เลือกใช้บริการกุนซือชื่อดัง อย่างทางด้านของโรแบร์โต มาชินี กุนซือชาวอิตาลีวัย ห้าสิบเก้า ปีคุมทัพอยู่ โดยกุนซือจากแดนมักกะโรนีรายนี้ มีประสบการณ์คุมทีมสโมสรชั้นนำในยุโรปมาอย่างโชกโชน ทั้งกับสโมสรฟิออเรนติน่า สโมสรลาซิโอ สโมสรอินเตอร์มิลาน สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ สโมสรกาลาตาซาราย และเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก ซึ่งเขานั้นคว้าแชมป์กัลโช่เซเรียอากับอินเตอร์มิลานได้ถึง สาม สมัย แชมป์โคปาอิตาเลียกับอินเตอร์มิลาน สอง สมัย กับฟิออเรนติน่าและลาซิโอทีมละ หนึ่ง สมัย ซุปเปอร์โคปาอิตาเลียกับอินเตอร์มิลานอีก สอง สมัย คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ เอฟ เอ คัพ และ เอฟ เอ คอมมูนิตี้ชิลด์ รายการละ หนึ่ง สมัยกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ คว้าแชมป์ตุรกีคัพ หนึ่ง สมัยกับกาลาตาซาราย และหลังจากนั้นเขาได้หาความท้าทายใหม่ โดยการมาคุมทีมระดับนานาชาติกับทีมชาติอิตาลี พร้อมกับพาชาติบ้านเกิดของเขาผงาดคว้าแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบ ได้สำเร็จ ก่อนที่จะเข้ามารับงานคุมทีมชาติซาอุดิอาระเบีย เมื่อเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานี้เอง โดยผลงานของเขากับทีมชาติซาอุดิอาระเบียนั้น คุมทีมชาติซาอุดิอาระเบียไปทั้งหมด สิบเอ็ด นัด ชนะ หก นัด เสมอ สอง นัด และแพ้ไป สาม นัดด้วยกัน ในส่วนของตัวผู้เล่นของทีมชาติซาอุดิอาระเบีย ที่จะพบกับทีมชาติไทยในรายการเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม นั้น มีนักเตะจำนวน ยี่สิบหก รายที่ถูกเรียกมาในทัวร์นาเมนต์นี้ ซึ่งผมจะเรียบเรียงจากหมายเลขเสื้อที่ถูกลงทะเบียนกับ เอ เอฟ ซี ที่ใช้ในการแข่งขันในรายการนี้ ประกอบด้วย หมายเลขหนึ่ง มูฮัมเหม็ด อัลรูไบอี ตำแหน่งผู้รักษาประตูจากสโมสรอัลอาลี หมายเลขสอง ฟาวัส อัสคู ตำแหน่งแบ็คขวาจากสโมสรอัลชาบับ หมายเลขสาม อัล อัลซาลูลี ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กจากสโมสรอัลทาวอน หมายเลขสี่ อาลี อาลาวยามี ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กจากสโมสรอัลนาเซอร์ หมายเลขห้า อาลี อัลบูลาฮี ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กจากสโมสรอัลฮีลาล หมายเลขหก เอ็ด อัลมูวาลา ตำแหน่งกองกลางตัวรับจากสโมสรอัลออกดูด หมายเลขเจ็ด มุกตาอาลี ตำแหน่งกองกลางตัวรับจากสโมสรอัลฟาเต้ หมายเลข แปด อับดุลเลเลาะอัลมาลกี ตำแหน่งกองกลางตัวรับจากสโมสรอัลฮีลาล หมายเลข เก้า ฟิราส อัลบูไรคาน ตำแหน่งกองหน้าจากสโมสรอัลอาลี หมายเลข สิบ กัปตันทีม ซาเลม อัลดอซาลี ตำแหน่งปีกซ้ายจากสโมสรอัลฮีลาล หมายเลข สิบเอ็ด ซาเล่ อัลเชลี ตำแหน่งกองหน้าจากสโมสรอัลฮีลาล หมายเลข สิบสอง ซาอุด อับดุลฮามิด ตำแหน่งแบ็คขวาจากสโมสรอัลฮีลาล หมายเลข สิบสาม ฮัสซัน คาเดช ตำแหน่งแบ็คซ้ายจากสโมสรอัลเอติฮัด หมายเลข สิบสี่ ทาลาวฮาจิ ตำแหน่งกองหน้าจากสโมสรอัลเอติฮัด หมายเลข สิบห้า อับดาลาอัลคายบรี ตำแหน่งกองกลางตัวรับจากสโมสรอัลนาเซอร์ หมายเลข สิบหก ซามีอัลนาจาย ตำแหน่งกลางตัวรุกจากสโมสรอัลนาเซอร์ หมายเลข สิบเจ็ด ฮัสซัน มูฮัมเหม็ด อัลตัมบักตี ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กจากสโมสรอัลฮีลาล หมายเลข สิบแปด อับดุลลอมานกาลิบ ตำแหน่งแบ็ก ตำแหน่งปีกซ้ายจากสโมสรอัลนาเซอร์ หมายเลข สิบเก้า รายาเน่ ฮามิดู ตำแหน่งแบ็คขวาจากสโมสรอัลอาลี หมายเลข ยี่สิบ อับดุลเลาะห์ เลาะดีฟ ตำแหน่งกองหน้าจากสโมสรอัลชาบับ หมายเลข ยี่สิบเอ็ด ลาเกต อัลนาจา ตำแหน่งผู้รักษาประตูจากสโมสรอัลนาเซอร์ หมายเลข ยี่สิบสอง อาเมด อัลคาซา ตำแหน่งผู้รักษาประตูจากสโมสรอัลไฟฮา หมายเลข ยี่สิบสาม มูฮัมเหม็ด คาโน่ ตำแหน่งกองกลางจากสโมสรอัลฮีลาล หมายเลข ยี่สิบสี่ นัสเซอร์ อัลดาซาลี ตำแหน่งแบ็กซ้ายจากสโมสรอัลฮีลาล หมายเลข ยี่สิบห้า มูฮัมเหม็ด อัลเบรอิก ตำแหน่งแบ็กขวาจากสโมสรอัลฮีลาล หมายเลข ยี่สิบหก ไฟซาล อัลแกมดี ตำแหน่งกองกลางจากสโมสรอัลอิติฮัด ในส่วนของนักเตะคีย์แมนคนสำคัญของทีมชาติซาอุดิอาระเบีย คนแรกนั่นก็คือทางด้านของซาเลมอัลดอซาลี ปีกซ้ายกัปตันทีมตัวเก่าวัย สามสิบสอง ปี ที่ลงเล่นให้กับสโมสรอัลฮีลาลในซาอุดิอาระเบียโปรลีก ด้วยผลงานในระดับสโมสรในฤดูกาลล่าสุด ลงเล่นทั้งหมด ยี่สิบสี่ นัด รวมทุกถ้วยทุกรายการ ยิงไปได้ถึง สิบเอ็ด ประตู เฉลี่ยทุก สอง นัดจะมีเกือบ หนึ่ง ประตูที่ยิงได้เลยทีเดียว และเจ้าตัวนั้นยังเคยผ่านประสบการณ์ลงเล่นให้กับสโมสรยักษ์ใหญ่จากสเปน อย่างสโมสรบียาร์เรอัลอีกด้วย ส่วนผลงานในระดับนานาชาติ เขานั้นติดทีมชาติครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ในขณะที่เขาอายุเพียง ยี่สิบ ปีเท่านั้น และตัวเขานั้นก็สามารถยิงประตูได้ในศึกฟุตบอลโลก สอง ครั้งติดต่อกัน ทั้งในปี สองพันสิบแปด ที่ทำประตูใส่ทีมชาติอียิปต์ และปี สองพันยี่สิบสอง ที่ทำใส่ทีมชาติอาร์เจนตินาและเม็กซิโก ส่งทีมแชมป์โลกฟ้าขาวพ่ายแพ้เกมเดียวตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์นั้นซึ่งในทีมชาติซาอุดิอาระเบียชุดนี้ เจ้าตัวเป็นแข้งที่มีประสบการณ์ในการลงเล่นในนามทีมชาติมากที่สุด โดยเขานั้นลงเล่นในนามทีมชาติไปแล้วทั้งหมด แปดสิบ นัด ยิงไปทั้งหมด ยี่สิบสอง ประตู นำเป็นดาวซัลโวของทีมชาติซาอุดิอาระเบียชุดนี้อีกด้วย ในส่วนของนักเตะคีย์แมนคนต่อมา นั่นก็คือทางด้านของซาเล่อัลเชลีกองหน้าประสบการณ์สูงวัย สามสิบ ปีจากสโมสรอัลฮีราวในซาอุดิอาระเบียโปรลีก เจ้าตัวลงเล่นในฤดูกาลล่าสุดไปทั้งหมด สิบสอง นัด ทำไป สอง ประตู ส่วนผลงานในระดับทีมชาติ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวความหวัง หลังจากได้รับโอกาสติดทีมชาติชุดใหญ่ครั้งแรกเมื่อปี สองพันยี่สิบ และทำผลงานได้โดดเด่นเรื่อยมา ตัวเขานั้นเป็นอีกหนึ่งรายที่ทำประตูใส่ทีมชาติอาร์เจนตินาในแมตช์ที่พวกเขาคว้าแชมป์โลกในศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา โดยตัวของอัลเชลีนั้นลงเล่นให้กับทีมชาติซาอุดิอาระเบียไปแล้วทั้งหมด สามสิบเอ็ด นัด ทำไปทั้งหมด สิบห้า ประตู รวมทุกถ้วยทุกรายการ เรียกว่ามีค่าเฉลี่ย การยิงประตูในนามทีมชาติได้น่ากลัวมาก เมื่อทุกๆสองนัดจะมีหนึ่งประตูให้กับทีมชาติบ้านเกิดของเขา พร้อมกับตัวเขานั้นเป็นรองดาวซัลโวของทีมชาติซาอุดิอาระเบียชุดนี้อีกด้วย ในส่วนของนักเตะคนต่อมา นั่นก็คือทางด้านของโมฮัมเหม็ดคาโน มิดฟิลด์ร่างโยง เจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เซนติเมตร วัย ยี่สิบเก้า ปีจากสโมสรอัลฮีลาลในซาอุดิอาระเบียโปรลีก ในฤดูกาลนี้นั้นลงเล่นให้กับสโมสรไปทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด นัด รวมทุกถ้วยทุกรายการ ทำไป สาม ประตูกับอีก หนึ่ง แอสซิสต์ ส่วนในนามทีมชาตินั้น เขาติดทีมชาติครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด พร้อมกับมีชื่อติดทีมไปลุยศึกบอลโลกถึง สอง ครั้งในปี สองพันสิบแปด และ สองพันยี่สิบสอง เจ้าตัวนั้นติดทีมชาติมากที่สุดเป็นอันดับที่สองของทีมชุดนี้ โดยติดทีมชาติไปทั้งหมด สี่สิบเก้า นัด ทำไป สาม ประตู โดยประตูล่าสุดของเขานั้นก็คือการทำประตูขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ในเกมนัดล่าสุดในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพที่เอาชนะทีมชาติคีร์กิสถานไปได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ ในส่วนของนักเตะคีย์แมนอีกหนึ่งราย นั่นคือทางด้านของอาลีอัลบูราฮีกองหลังตัวเก่าวัย สามสิบสี่ ปีจากสโมสรอัลฮีลาลในซาอุดิอาระเบียโปรลีก โดยในฤดูกาลล่าสุดเจ้าตัวลงเล่นไปทั้งหมด ยี่สิบห้า เกม และทำไปได้ถึง สอง ประตูด้วยกัน ส่วนในระดับทีมชาติ เจ้าตัวนอกจากจะเป็นแข้งที่อายุมากที่สุดของทีมชุดนี้แล้ว ยังเป็นแข้งที่ติดทีมชาติมากที่สุดเป็นอันดับที่สองของทีมชุดนี้ เท่ากับโมฮัมเหม็ดคาโน เจ้าตัวลงสนามในนามทีมชาติครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบแปด พร้อมกับมีชื่อติดทีมไปลุยศึกบอลโลกถึง สอง ครั้งในปี สองพันสิบแปด และ สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเขานั้นติดทีมชาติซาอุดิอาระเบียไปทั้งหมด สี่สิบเก้า เกมทำไปได้ทั้งหมด สอง ประตู โดยในศึกเอเชียนคัพในครั้งนี้ เขาเติมขึ้นมาโขกในนาทีสุดท้าย พาทีมเอาชนะในนัดแรกในเกมที่พวกเขาเฉือนเอาชนะทีมชาติโอมานไปได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่ง มาต่อกันที่นักเตะคีย์แมนคนสุดท้าย นั่นก็คือทางด้านของฟิรัสอัลบูไรคาน กองหน้าดาวรุ่งวัย ยี่สิบสาม ปีจากสโมสรอัลอาลี ในซาอุดิอาระเบียโปรลีก โดยในฤดูกาลล่าสุดเจ้าตัวลงเล่นไปทั้งหมด สิบเก้า นัด รวมเป็น หนึ่ พันสี่ร้อยสามสิบสอง นาที และทำประตูไปมากถึง สิบสาม ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์ เรียกว่ามีค่าเฉลี่ยการมีส่วนร่วมกับการทำประตูที่น่ากลัวมาก ที่ทุกๆ เจ็ดสิบเก้าจุดห้าหก นาที จะสามารถทำได้ หนึ่ง ประตูและอีก หนึ่ง แอสซิสต์เลยทีเดียว ส่วนในระดับทีมชาตินั้น เขาติดทีมชาติซาอุดิอาระเบียตั้งแต่ชุด ยู ยี่สิบ และ ยู ยี่สิบสาม พร้อมกับพาทีมคว้าแชมป์เอเชียได้ทั้งสองรุ่นอายุ พร้อมกับถูกเรียกขึ้นมาติดทีมชาติชุดใหญ่ครั้งแรก ตั้งแต่ที่เขาอายุเพียงแค่ สิบเก้า ปีเท่านั้นเมื่อปี สองพันสิบเก้า เรียกได้ว่าเป็นดาวรุ่งอนาคตไกลเลยทีเดียว เพราะเจ้าตัวคือคนที่ติดทีมชาติมากที่สุดเป็นอันดับที่ห้าของทีม ทั้งๆที่ยังมีอายุเพียงแค่ ยี่สิบสาม ปีเท่านั้นเจ้าตัวลงสนามในนามทีมชาติไปทั้งหมด สามสิบหก นัด ทำไป หก ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์ แม้จะยังไม่สามารถทำประตูหรือแอสซิสต์ในทัวร์นาเมนต์นี้ได้ แต่ก็เป็นอีกหนึ่งแข้งดาวรุ่งที่น่าจับตามองและประมาทไม่ได้เลย เรามาดูสถิติในการเจอกันระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติซาอุดิอาระเบียกัน โดยทั้งสองทีมเคยพบกันมาแล้วทั้งหมด สิบแปด นัด แบ่งเป็นทีมชาติซาอุดิอาระเบียชนะ สิบสี่ นัด เสมอ หนึ่ง นัด และเป็นทีมชาติไทยชนะเพียงแค่ สาม นัดเท่านั้น ซึ่งชัยชนะครั้งล่าสุดของทีมชาติไทยที่ทำได้นั้นเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ หรือเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้ว ในเกมอุ่นเครื่องที่ทัพช้างศึกบุกไปเอาชนะทีมชาติซาอุดิอาระเบียได้ถึงถิ่นด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่ง และทั้งหมดนี้ก็คือข้อมูลคร่าวๆของทีมชาติซาอุดิอาระเบียคู่แข่งในนัดที่ สาม ที่เราต้องเจอในศึกฟุตบอลทัวร์นาเมนต์เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับผมสำหรับโปรแกรมของทีมชาติไทยนั้น ในเกมที่ สาม พบกับทีมชาติซาอุดิอาระเบีย ในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม เวลา ยี่สิบสอง นาฬิกา ถ่ายทอดสดทาง พี พี ที วี เอช ดี และ T Sport เจ็ด นะครับผม ถ้าเพื่อนมีความเห็นอย่างไรก็มาพูดคุยกันที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม ท้ายนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ